มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา การขึ้นทะเบียนเกษตรกร บ่ว่าจะเป็นข้าว พืช ไม้ยืนต้น อื่นๆ ในปี 65 สามารถขึ้นได้ถึงมื้อใด ไผแน่ที่มีสิทธิ์ เช็ครายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับผม ทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันในวันพุธที่ 20 กรกฎาคม 2565 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาเปิดหลักเกณฑ์นะครับ การขึ้นทะเบียนเกษตรกรว่ามีกี่ประเภท ทำเกษตรแบบใดถึงจะสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ เกษตรลักษณะใดถึงจะเข้าหลักเกณฑ์การเป็นเกษตรกร เพื่อมีสิทธิ์เข้าเกณฑ์นะครับ มาตรการเยียวยาจากทางรัฐบาล หากเพิ่นมีโครงการ เพราะกับผมเองนะครับ ได้รับโทรศัพท์จากพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพิ่นได้โทรเข้ามาสอบถามผมหลายสายนำกันนะครับ ว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ บางท่านก็มีหลายสาเหตุนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาเปิดหลักเกณฑ์ให้พี่น้องได้รับทราบอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปีนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอจังหวัด สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เพิ่นได้แจ้งโพสต์ประชาสัมพันธ์การขึ้นทะเบียนเกษตรกร และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี พ.ศ. 2565 โดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับชนิดพืช จำนวนพืชนะครับ และระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร สำหรับข้าวนาปี ปี พ.ศ. 2565/66 ก็คือปีนี้ครับ แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตั้งแต่ 1 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม 2565 ข้าวนาปรังครับ แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 มีนาคม พ.ศ. 2566 อายุข้าวนะครับก็บ่น้อยกว่า 15 มื้อ และบ่เกิน 60 มื้อนะครับ เนื้อที่ปลูกตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือแจ้งปลูก แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร สำหรับไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปี ก็คือหลังจากปลูกพืชแล้วนะครับ บ่น้อยกว่า 30 มื้อ ถ้าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ให้ปรับปรุงทุกปีนะครับ เนื้อที่ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือร่วมกันนะครับ บนพื้นที่ตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป พืชผัก ไม้ดอก และไม้ประดับ แจ้งได้ตลอดทั้งปี ก็คือหลังปลูกนะครับ บ่น้อยกว่า 15 มื้อ ถึงก่อนเก็บเกี่ยว เนื้อที่ปลูกนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งตั้งแต่ 1 งานขึ้นไป สำหรับกระท่อมครับแจ้งได้ตลอดทั้งปีก็คือหลังปลูกบ่น้อยกว่า30มื้อ ถ้ายืนต้นนะครับถ้ามีการยืนต้นแล้วให้ปรับปรุงนะครับ เนื้อที่ปลูกตั้งแต่1งานขึ้นไปนะครับและมีจำนวนต้นบ่น้อยกว่า20ต้นนะครับอันนี้สำหรับกระท่อม ส่วนแมลงเศรษฐกิจนะครับบ่ที่เป็นจิ้งหรีดนะครับก็แจ้งได้ตลอดทั้งปีก็คือหลังเลี้ยงบ่น้อยกว่า15มื้อจนถึงมื้อเก็บเกี่ยวนะครับ เนื้อที่เลี้ยงนะครับตั้งแต่30ตารางเมตรขึ้นไป ส่วนพืชอื่นๆนะครับแจ้งได้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกันก็คือหลังปลูกบ่น้อยกว่า15มื้อถึงก่อนเก็บเกี่ยว เนื้อที่ปลูกตั้งแต่1ไร่ขึ้นไป ทั้งนี้ครับเกษตรกรนะครับต้องแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนนะครับก่อนเกิดภัยพิบัติ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ ครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนจะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพรองก็ได้ ครัวเรือนเกษตรกร1ครัวเรือนนะครับจะมีตัวแทนเกษตรกรมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียง1คนเพื่อพิจารณาว่าครัวเรือนใดขอขึ้นทะเบียนเพื่อจะบ่เป็นการซ้ำซ้อนนะครับซึ่งมีกฎหมายออกมาในปี65นี้นะครับหากคู่สามีภรรยาอยู่กินกันนะครับมีทะเบียนบ้าน2เล่มมีบ้าน2หลังขอขึ้นทะเบียนได้นะครับเพียงเล่มเดียว ส่วนผู้ขอขึ้นทะเบียนนะครับผู้ขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร ต้องเป็นคนบรรลุนิติภาวะและมีสัญชาติไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนนะครับมาขึ้นทะเบียน สถานที่การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับ เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมสามารถแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งและแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กหรือว่าทางโทรศัพท์ สำหรับเกษตรกรรายใหม่รวมไปถึงเกษตรกรรายเก่าแต่ว่าเพิ่มแปลงปลูกนะครับ ให้ยื่นเอกสารที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรอยู่ หากมีแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรหลายพื้นที่หลายอำเภอให้ยื่นที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงหลัก ส่วนเอกสารในการประกอบการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมใส่บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับพร้อมด้วย หน้าสมุดเขียวนะครับหรือว่าสมุดเกษตรกร เกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมเพิ่มแปลงใหม่นะครับเพิ่มแปลงปลูกใหม่ ใส่บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงพร้อมหลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินตัวจริงหรือสำเนาที่มีการรับรองสำเนาจากผู้ครอบครองทั้งนี้สามารถเรียกหลักฐานอื่นๆเพิ่มเติมได้ตามความจำเป็นและเหมาะสม การขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับสามารถดำเนินการได้ทั้งในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์และบ่มีเอกสารสิทธิ์ พี่น้องก็สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ทุกลักษณะนะครับในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรบ่ว่าจะเป็นที่ดินเจ้าของหรือว่าเช่าหรือว่าจำนะครับหรือว่าเฮ็ดฟรีนะครับสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ สำหรับการมอบอำนาจนะครับ ครัวเรือนเกษตรกรสามารถมอบอำนาจให้สมาชิกในครัวเรือนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรเดียวกัน เป็นผู้ขอปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแทนได้ แต่หากเป็นเกษตรกรนะครับที่ต้องขอขึ้นทะเบียนใหม่ ต้องแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วยตัวเองเท่านั้น สำหรับผู้ขอขึ้นทะเบียนรายใหม่นะครับ ต้องมีผู้นำชุมชนลงลายมือชื่อพร้อมระบุตำแหน่ง เพื่อเป็นพยานการขอให้ข้อมูลจากทางเกษตรอำเภอ นี่ก็เป็นข้อมูลและเงื่อนไขนะครับ การขอขึ้นทะเบียนปี 2565 นะครับ หรือว่าหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งมีการแตกต่างกันหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือสามีภรรยานะครับ สามารถขึ้นทะเบียนได้เพียงเล่มเดียวเท่านั้น หากมีบ้านสองหลัง มีทะเบียนสองเล่มนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ ผมก็เฮ็ดคลิปไว้หลายคลิปนะครับ การขอขึ้นทะเบียนและการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยก็ย้อนเบิ่งได้ หรือว่าสามารถสอบถามผู้นำชุมชน หรือว่าเกษตรอำเภอได้ทุกแห่งนะครับ สำหรับการขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร จั่งใดจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกๆ ท่านนะครับ ปีนี้ให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ให้ได้ข้าวเต็มเล้า ผู้ใดปลูกมันก็ให้ได้หลายๆ ตันนะครับ ปลูกยางก็ขอให้น้ำยางดีๆ กันทุกผู้ทุกคน สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่าน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อ เพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ กับผมก็สิฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้น มาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วน ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ